คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อใช้เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับสวัสดี อาจารย์สุยด้วยครับอาจารย์สุย อาจารย์สุยมาแล้วครับ เจียนหัวก็บอกว่า ครับ อาจารย์ก็สิได้มาให้เป็นแนวทาง งวดวันที่16ตุลานะครับเด้อ65ครับอาจารย์มาโค้งสุดท้ายเลย โค้งสุดท้าย จะมาให้เป็นแนวทางในหวย ล็อกหวยคำนวณนะครับเด้อ หวยล็อกหวยคำนวณ หวยวันที่16ตุลา65นะครับ ครับ ทางซองก็ให้เอาไปเรียกซื้อเรียกหา สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเด้อ บ่ให้เอาไปเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ครับ อาจารย์ก็ได้ หวยล็อก สูตรใหม่ คือมันเป็นสูตรหลักไก่ครับ สูตรหลักไก่ สูตรหลักไก่เนี่ยอาจารย์ไปค้นหามา ได้ครับ คือ พวกเก่าๆอาจารย์ก็ ซุ่มเคยเอาออกเคยมาคำนวณก็อาจารย์ก็พักไว้สักก่อน อาจารย์ก็ไปหามาใหม่ ไปได้สูตรเก่าๆของ สูตรหลักไก่ครับ สูตรหลักไก่นี่มันมีอายุตั้งแต่ เริ่มต้นเกิดตั้งแต่พุ่นละครับประมาณ40ปีขึ้นหลัง30ปีกว่า40ปีแล้วครับ ที่ว่าเป็นสูตรหลักไก่หลักไก่ มาแต่พ่อตาแม่ครับเพิ่นเคยมีมา อาจารย์ก็เลยไปค้นพ่อ เอามา ฝากมาตอน FC หามันโชคมันหมาน ทุกผู้ทุกคนล่ะครับ ต่อไปนี้หันมันก็สิหัดถ้ามัน สิเข้าหรือว่ามันสิมีโชคมีหมานมันก็สิดีแล้วครับสูตรลักไก่ อาจารย์ก็เบิ่งย้อนหลัง 2-3 ปีขึ้นหลังถืกหมดครับแล้วก็มีผิดคือกันครับมีผิดแล้วมีถืกอยู่ดอกก็บ่นว่าถืกหมดทุกงวด เขา5 งวดผิดงวดหนึ่ง เขา3 งวดผิดงวดหนึ่งเขา4 งวดผิดงวดหนึ่งสินะครับ อาจารย์ก็เลยว่าพ่อสิใส่ได้อยู่ บ่นว่าผิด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 แล้วก็บ่มีถูกอาจารย์ก็สิบ่เอาปลดออกไว้เลยครับปลดไว้เพราะว่าสูตรเลขอาจารย์มันหลาย ก็เลยว่าเอาสูตรลักไก่นี่ตั้งแต่สมัยเก่ามาลองเบิ่งกะ ตรงสิคืออยู่ครับตรงสิคืออยู่อาจารย์ก็เลยว่าเอามาฝาก ตอนพี่น้อง FC ลองเบิ่งงวด16ตุลานี่แหละครับ ครับ ลองเบิ่งนะครับเด้อ อาจารย์ก็ได้เด่นบนรางครับ มีหนึ่งแล้วก็มีเก้านะครับเด้อมีหนึ่งกับมีเก้า งวด16นี่ จะเป็นจับคู่แล้วมันสิเป็นอยู่ อย่างละหาคู่หาหางครับหนึ่งที่มีอยู่หาหาง เก้าที่มีอยู่หาหางครับ เพราะว่าเขาคำนวณไว้เรียบร้อยแล้วครับเพราะเขาล็อกไว้เรียบร้อยแล้ว เขาจังได้ว่าสูตรหลักไก่ บ่มันหลักไก่ครับหลักไก่ เขาเจ้าก็ล็อกไว้เรียบร้อยแล้วเวลาเขาได้เลขเด่นมาตัวไหนเขาเอาเขาไปจับเอาเลยครับเด่นมาหนึ่งก็ไปจับอยู่สูตรหลักหนึ่งมันมาเลยครับเด่นเก้าก็ไปเอาอยู่ช่องเลขเก้าเลยครับมันจะออกมาเป็นคู่ของมันเลยเขาบ่ได้เฮ็ดยากครับง่ายๆครับ ตอนนี้หลักร้อยว่ามีครับนี่หลักร้อยนี่มันคู่หนึ่งหลักร้อยอาจารย์นี่มันจะมีอยู่ หางละสี่หาง คู่ละสี่หางคู่ละสี่คู่ที่เป็นหลักร้อยมันเอามาใส่บ่อยครับมันหลายคู่มันก็ต้องหลาย หน้ากระดาษหนึ่งบ่พอนะครับเอาหลักร้อยมาใส่ ครับเอาซะสองตัวนี่หลักก้อนครับแล้วก็มี10แล้วก็มี12มี14 18 16นะครับเด้อนี่ของหลักหนึ่ง ถ้าเป็นของหลักเก้าบาทที่มี90มี92 94 98 96ครับ ตัวเก้าอาจารย์เก่ามาเพราะว่ามาตามสูตรครับตัดออกบ่ได้เกิดมันออก69จังซี่หรือว่า96ก็ได้ครับงวดที่แล้วมันก็ออก69งวดนี้เกิดมันออก96มันก็เสียเป้าประโยชน์ก็ต้องออกมาคือเก่าครับพอเป็นเลขล็อก บ่ตัดสูตรของมันออกถ้าตัดออกไปเหลือแค่2-3ตัวมันก็หลุด ครับ มีจังซี่แหละครับนี่คือเลขล็อกสูตรหวย ของสูตรลักไก่นะครับเด้อเอาเบิ้งส้มเลยครับ เบิ้งส้มเลย เบิ้งครับเห็นบ่ครับบ่ เอานี่แหละครับนี่ละ เพื่อเห็นแล้วนะครับเนาะ เอา อาจารย์ก็ได้มาจังซี่แหละครับเพราะว่า มันเป็นสูตรลักไก่สูตรใหม่ ตาโดนโดนตานานๆหมดแล้วครับพ่อแม่เพิ่นล้มตายหายจากไปแล้วก็เลี้ยงลูกชายเพิ่นก็ไปเอา มาลิเริ่มใหม่ครับ ครับ อาจารย์ก็บ่มีหยังหลายดอกครับก็ มีเท่านี้แหละครับ ท้ายคลิปนี้ก็ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์อาจารย์นั้นนะครับเด้อเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปวิดีโอกาสหน้า ครับ ก็ให้ FC พี่น้อง อยู่ดีสำบายถูกหวยรวยเงินนะครับเด้อ อยู่ดีมีแห้ง ทุกผู้ทุกคน ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนะครับเด้อ ให้มีแต่ความเจริญสาธุ อาจารย์ก็กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับเด้อ